ตอนนี้ 9 โมงเช้า 34 นาทีนะคะ ได้เวลาที่เราจะนำคนที่ฟัง 107.75 เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่รวมถึงคนที่ชมไลฟ์อยู่ในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ เพราะว่าเรา go live พร้อมกันทั้ง 2 แพลตฟอร์ม รวมถึงทักทายคนที่ฟังออนไลน์ตอนนี้ เข้ามาติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน 2569 68 ค่ะ
รายงานพยากรณ์อากาศประจำวันสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณสวัสดีและก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่11กันยายนครับ
คุณชนุพงษ์หายไปไหนมาเป็น2 อาทิตย์ได้มั้งคะ
ครับ ที่ผ่านมาพอดีผมลาพักผ่อนนะครับพอดีภรรยาไปประชุมที่กรุงเทพอะครับก็เลยต้องอยู่
<laughs> อยู่
ทำภารกิจที่บ้านครับ
<laughs> อ๋อโอเค คุณภรรยา ไปปฏิบัติภารกิจนอกสถานที่ว่างั้นเถอะ ก็ต้องเป็นหน้าที่ที่คุณชนุพงษ์จะต้องเลี้ยงลูกแฝดใช่ไหมคะ
ครับ
ประมาณนั้นโอเค
ใช่ครับ
เห็นไหมคะ นี่ถ้าจะหาชายหนุ่มต้องหาแบบคุณชนุพงษ์คุณชนพรคุณชนพรต้องหาแบบคุณชนุพงษ์นะ คุณชานนท์สวัสดีคุณชานนท์ค่ะ น้องซาเนียยังอยู่ไหมเอ๋สวัสดีนะคะจ้าเอ๋ของพี่ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็คุณก๊อตหรือเปล่าคะ คุณก๊อตปากกา ถ้าเกิดดิฉันอ่านชื่อคุณผิดนะคะ ขอบคุณที่แชร์ข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยหาไม่แล้วหาไม่ทันแล้วค่ะโอเคเออยู่เป็นเพื่อนพี่ถูกต้องแล้วน้อง <laughs> อยู่เป็นเพื่อนพี่ไม่ต้องหานะคะโอเคขอบคุณมากเลยที่เข้ามาชมรายงานพยากรณ์อากาศเช้าวันนี้คุณชนุพงษ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการพร้อมรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะเริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับสำหรับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับที่เวลา1 นาฬิกาของวันนี้นะครับ ในส่วนของตัวแนวร่องมรสุมนะครับที่เห็นเป็นเส้นสีส้ม พาดผ่านอยู่ทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับก่อนหน้านี้ แนวร่องเนี่ยอยู่ทางด้านตอนกลางของประเทศไทยทำให้ฝนค่อนข้างเยอะนะครับณปัจจุบันเนี่ยแนวร่องก็มีการ เลื่อนขึ้นไปทางด้านตอนบนมากขึ้นนะครับแล้วก็ร่องก็มีกำลังอ่อนลงไปนะทำให้เรื่องฝนทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยดูเหมือนว่าจะเบาบางลงไปนะประกอบกับตัวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังอ่อนลงมานะทำให้ฝนก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะลดลงนะโดยเฉพาะใน พื้นที่ทางด้านภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะรวมถึงทางด้านภาคใต้เราด้วยนะครับ
ค่ะ คุณเชยูหรือเปล่าคะถ้าเกิดอ่านชื่อผิดขออภัย ฟังเสียงในแพลตฟอร์มที่คุณกำลังชมอยู่ตอนนี้ คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างคะ มีเสียงก้องไหม เสียงของคุณชนุพงษ์ฟังชัดหรือเปล่า ยังไงรบกวนฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะ คุณจรจากนราธิวาสวันนี้มีฝนไหมครับ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งนะคะคุณจร ไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้นะครับมีการ ปกคลุมค่อนข้างจะน้อยนะครับทำให้หลายพื้นที่เนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างจะ แจ่มใสนะครับแต่เว้นเพียงแต่ทางด้านภาคใต้ตอนบนนะครับที่จะดูเหมือนว่ามี เมฆค่อนข้างจะมากหน่อยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรนะแต่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับกลุ่มเมฆก็ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างจะน้อยนะครับ
ค่ะคุณอวยชัยสวัสดีค่ะคุณอวยชัยค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
สำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรนะครับก็เห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับมีการปกคลุมอยู่หน้าชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนนะครับก็มีโอกาสที่จะ เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมได้บ้างนะครับในบางพื้นที่ของจังหวัดชุมพรนะครับจากแถวทางด้านอำเภอ
ค่ะ
พะโต๊ะนะครับทางด้านของอำเภอท่าแซะนะครับที่อยู่ที่ฝั่งตะวันตกนะครับที่จะมีโอกาสเจอกับกลุ่มฝนได้ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะคุณอวยชัยเสียงชัดนะคะเสียงคุณ ชานุพงศ์ก็ชัดด้วยใช่ไหมคะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับช่วงเช้าวันนี้ก็เห็นเป็นกลุ่มฝนนะครับส่วนใหญ่มีการก่อตัวปกคลุมบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันตอนล่างนะครับแล้วก็ชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะครับส่วนใหญ่อยู่ตามแนวชายฝั่งตาม ทั้งสองฝั่งทะเลซะมากกว่านะครับในบริเวณพื้นดินเนี่ยยังไม่มีกลุ่มฝนปรากฏให้เห็นนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
สำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนได้หลายพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้เป็นบางแห่งนะครับซึ่ง ในช่วงวันนี้ครับกลุ่มฝนก็ยังไม่เยอะนะครับแต่กลุ่มฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงตอนกลางดึกของวันนี้นะครับเนื่องจาก
อือหือ อืม
ลมมรสุมเนี่ยก็มีกำลังที่จะอ่อนลงมานะครับแล้วก็ลมทางด้านฝั่งตะวันออกเนี่ยเริ่มที่จะพัดเข้ามามากขึ้นทำให้เกิดเป็นลักษณะของลมสองแนวเนี่ยมาปะทะกันก่อให้เกิดเป็นลักษณะกลุ่มฝนที่จะมีมากขึ้นด้วยนะครับในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะครับทำให้
ค่ะ
เราก็มีการพยากรณ์ไว้นะว่าในวันนี้เนี่ยฝนก็จะเริ่มมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ตั้งแต่จังหวัด เพชรบุรีจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับซึ่งจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์สีแดงก็คือมากกว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ60%ของพื้นที่นะครับและฝนตกหนักก็จะมี
ค่ะ 60 อืม
ได้เป็นบางพื้นที่นะครับอย่างเช่นในโซนทางด้านจังหวัดชุมพรนะครับส่วนทางด้านคลื่นลมนะครับวันนี้คงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคลื่นลมก็จะสูงได้ 1-2 เมตรถ้าห่างฝั่งออกไปแล้วถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็สูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับยังไงช่วงนี้เนี่ยอากาศก็เริ่มที่จะมีการ แปรปรวนมากขึ้นนะครับเนื่องจากอยู่ในช่วงกลางเดือนกันยายนนะครับซึ่งก็จะเป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนผ่านนะครับจากอิทธิพลจากตัวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับเข้าสู่
กันยายน ค่ะ
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำให้ในช่วงประมาณกลางเดือนกันยายนจนถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านทำให้สภาพฝนและก็ทิศทางลมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการปั่นป่วนแปรปรวนนะครับลมไม่ค่อยแน่ทิศนะครับก็เป็นประจำของฤดูกาลของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องระวังเกี่ยวกับอันตรายที่มาจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะตอบคำถามคุณอวยชัยแล้วก็ตอบคำถามคุณจรสักหน่อยค่ะชัยบุรีสุราษฎร์และที่
ครับสำหรับ
นราธิวาสค่ะ
ว่าครับสำหรับในพื้นที่อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในช่วงวันนี้กลุ่มฝนก็ยังมีโอกาสตกได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับเนื่องจาก ลมยังไม่ได้มีกำลังแรงมากนักนะแต่ยังไงต้องระวังเกี่ยวกับฝนที่มีการ ก่อตัวขึ้นมานะครับในช่วงเวลาบ่ายถึงช่วงค่ำนะแต่เป็นกลุ่มก้อนเล็กๆนะครับโอกาสที่จะมี ฝนตกหนัก หรือว่าเป็นฝนที่มีกลุ่มก้อนใหญ่ๆยังมีโอกาสน้อยอยู่เช่นเดียวกับในโซนพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเนื่องจากทางด้านแนวชายฝั่งของภาคใต้ตอนล่าง
นราธิวาส
ทางด้านอ่าวไทยเนี่ยลมก็มีลมฝ่ายตะวันออกเนี่ยพัดเข้ามาด้วยนะทำให้กลุ่มฝนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะ ส่วนใหญ่จะมีการก่อตัวในทะเลซะมากกว่านะทำให้บริเวณทางด้านในโซน อำเภอเมืองนะครับบาเจาะยี่งอหรือว่าโซนที่ติดกับแนวชายฝั่งจังหวัดนราธิวาสเนี่ยโอกาสยังมีฝนยังค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับในช่วงวันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้ไปกลุ่มฝนก็เริ่มมีเข้ามามากขึ้นนะครับ
ค่ะ คุณจรถาม ยาวไปจนถึงวันเสาร์นี้เลยค่ะ13ว่าจะมี
ครับ
ฝนไหมครับพอดีมีงานเดินพาเหรดของดีเมืองนราธิวาสโอ้โหอยากไปอ่ะคุณจร ของดีเมืองนราธิวาสนี่ดิฉันว่าต้องมีลองกองแน่เลยใช่ไหมต้องมี
ครับ
ผลไม้อย่างนั้นไหมคะคุณชานุพงศ์
กระโปะใช่ครับลองกองกระโปะแล้วก็ปลากุเลาเค็มครับปลา
เออ อ๋อใช่ใช่ใช่ที่เป็นของดีที่เขา ขึ้นแท่นเลยใช่ไหมคะสำหรับปลาที่ปลาเป็นปลาปลากุเลาเค็มใช่ไหมคะที่เขาแบบขายดีมากเลย
ใช่ครับก็เป็นของดีระดับประเทศเลยครับก็คือ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็คนกินไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้กินครับก็จะเป็นของฝากซะมากกว่าครับ
โอเคแหมนึกภาพออกเลยใช่ <laughs> เออเวลาเราไปถิ่นไหนเราก็ต้องซื้อของจากถิ่นนั้นกลับมาฝากคนที่บ้านให้เขาได้ลิ้มลองความอร่อยนะเออแต่ว่าตอนที่ดิฉันไปนราธิวาสอ่ะดิฉันไปเบตงนราธิวาสดิฉันก็ไม่เคยซื้อนะไม่เคยซื้อปลามาฝากพ่อนะไม่ได้ซื้อเสียดายจังเพราะปกติพ่อจะชอบกินปลาเค็มอืมโอเคขอบคุณนะคะคุณจรอาทิตย์ตกลงวันเสาร์นี้ฝนจะเข้าไปถึงไหมคะคุณชานุพงศ์สำหรับนราธิวาส
ครับ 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 ครับเดี๋ยววันช่วงวัน เสาร์อาทิตย์นี้ครับก็เป็นไปตามที่ผมคาดการไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะมีกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยกลุ่มฝนจะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับตามแนวชายฝั่งนะครับยังไงก็ต้อง เตรียมการรับมือกันนะครับยังไงก็คอยติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจาก ในช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างจะถี่หน่อยนะครับตามพื้นที่ตามจังหวัดต่างๆนะครับเนื่องจากก็อยู่ในช่วงปลายปีงบประมาณแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมออกมาค่อนข้าง
จังหวัดต่าง ใช่ค่ะ เยอะ
เยอะอยู่เหมือนกันแล้วในโซนจังหวัดสงขลาก็จะมีการ พระราชทานปริญญาบัตรอยู่
ใช่ค่ะ
หลายช่วงเหมือนกันครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ใช่ครับก็จะมี
หลายสถาบัน ค่ะ เมื่อวาน
ทุกสัปดาห์เลยครับ
ค่ะเมื่อวานจะเป็นของมทรศรีวิชัยท่านองคมนตรี
ครับ
ท่านเดินทางมานะคะก็ผ่านไปด้วยดีแสดงความยินดีย้อนหลังกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
ครับ สำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะครับฝนยังอยู่ในเกณฑ์60%ของพื้นที่นะครับ
คุณชานุพงศ์ คุณชานุพงศ์ค่ะแป๊บหนึ่งแพลตฟอร์มเดิมภาพยังไม่สไลด์ค่ะ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะคุณฟังคะ
ครับตอนนี้มาหรือยังครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะไปต่อได้เลยค่ะ
ครับต่อเลยนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศในพื้นที่
ค่ะ
จังหวัดสงขลาวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝน60%ของพื้นที่นะครับซึ่งกลุ่มฝนก็ดูแนวโน้มและจะเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงกลางดึกของวันนี้นะครับ สำหรับอำเภอที่จะเจอกับกลุ่มฝนได้นะก็คือในโซนตามแนวชายฝั่งก็คือบริเวณอำเภอระโนดนะครับกระแสสินสทิงพระสิงหนครอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในช่วงเวลาบ่ายช่วงค่ำจะมีในพื้นที่อำเภอรัตภูมิ หาดใหญ่กระโปงสะเดานาทวีแล้วก็สะบ้าย้อยนะผมจะมีกลุ่มฝนเนี่ยจะมีอยู่สองฝั่งด้วยกันก็คือทางด้านฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกนะครับคนละช่วงเวลากันนะครับส่วนสำหรับคลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาวันนี้คลื่นยังคงอยู่ในเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ
1-2 เมตรอยู่ถ้าห่างฝั่งออกไปครับถ้ามี ฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับอุณหภูมิ สูงสุดเฉลี่ยนะครับอยู่ที่32องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ
คุณมโนกลพบุรีสวัสดีค่ะถ้างั้นช่วงเช้าซักผ้าได้แห้งทันฝนมา ถ้าซักตอนนี้น่าจะโอเคใช่ไหมคะคุณชนุพงศ์ <laughs> น้องเอถามมา
ใช่ครับในช่วงวันนี้ครับต้องเร่งรีบซักผ้าไว้ก่อนครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ฝนจะเยอะครับแดดจะไม่มีครับครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อ แดดจะไม่มีนะคะโชคดีที่
ใช่ครับ
พี่ซักตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเอ๋เพราะว่าวันพฤหัสเนี่ยทุกๆวันพฤหัสพี่จะเอาผ้าลงถังแล้วพี่ก็ลุ้นพอเห็นแดดมาพี่ก็ยิ้มค่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะโอเคเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
สำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดนะครับบริเวณภาคใต้เมื่อวานนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับวัดได้ 34.8 องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นอุณหภูมิที่สูงสุดเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
สำหรับรายงานอุณหภูมิต่ำสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเช้าวันนี้ก็อยู่ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับวัดได้
สงขลา
22.4 องศาเซลเซียสนะก็เป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดนะครับเช้าวันนี้ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะเราไปปิดท้ายปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
สำหรับรายงานปริมาณน้ำฝนนะครับจากการตรวจวัดโดยสถานีอุตุนิยมวิทยานะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับเป็นการวัดฝนตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับ สำหรับเกณฑ์กระจายฝนนะครับถือว่ายังมีตกไม่เยอะนะครับที่ดูรวมๆก็ไม่เกิน 10 สถานีนะครับก็ส่วนใหญ่อยู่ทางด้าน ตอนบนนะครับแล้วก็ตอนกลางก็เป็นส่วนใหญ่ตอนล่างเนี่ยแทบจะไม่มีฝนตกลงมาเลยนะครับ
อือฮึ
ก็ส่วนใหญ่ปริมาณเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็คือไม่เกินประมาณ 2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับแต่ในพื้นที่ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็มีฝน
สุราษฎร์ธานี
ตกเยอะหน่อยนะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับวัดได้
ค่ะ
20.9 มิลลิเมตรก็เป็นฝนที่มากที่สุดเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
อือฮึ ค่ะทิ้งท้ายวันนี้กับการรายงานพยากรณ์อากาศพี่น้องชาวเรือชาวประมงที่ติดตามรายงานพยากรณ์อากาศทุกวันเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับในช่วงนี้ลมมรสุมยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์กำลังปานกลางนะครับก็ยังไม่ได้มีสิ่งที่ต้องน่าวิตกแต่อย่างใดนะครับคลื่นลมโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเป็นฝั่งอันดามันเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เมตรนะถ้าเป็นฝั่งอ่าวไทยก็อยู่ที่ 1-2 เมตรถ้าหากฝั่งออกไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติสามารถทำการเดินเรือ ทำการประมงได้นะครับในช่วงนี้นะครับ
ค่ะคุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์สวัสดีคุณพงศักดิ์นะคะมาแล้วนะคะมาในช่วงท้ายพอดิบพอดีเลยอำเภอเมืองสุราษฎร์วันนี้เป็นไงคะคุณชานุพงศ์
ครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะในช่วงตอนกลางวันเนี่ยกลุ่มฝนยังค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็คาดการไว้เดี๋ยวในช่วง กลางดึกจนถึงต่อช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้เนี่ยกลุ่มฝนก็จะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงวันนี้ฝนยังน้อยอยู่นะครับ
โอเคฝนน้อยนะคะคุณพงศักดิ์เอาละค่ะครบถ้วนเรียบร้อยตอบทุกคำถามนะคะคนที่ชมไลฟ์อยู่ในแต่ละแพลตฟอร์มในแต่ละช่องทางไม่ว่าจะเป็นในช่องทางไหนนะคะเช้านี้ขอบคุณคุณชานุพงศ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าไหมคะคุณชานุพงศ์
พบกันสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะคะที่เข้ามา ติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวัน พฤหัสวันนี้นะคะหากใครที่ยังไม่ได้กด Follow ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนฝากกดติดตามให้สุภาวดีด้วยและถ้าเกิดว่าจะเป็นการเขาเรียกไม่เป็นการรบกวนมากเกินไปฝากเข้าไปเขียนรีวิวให้สุภาวดีอีกสักนิดหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
28ปีลูกทุ่งอินดี้ สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้โทร 074 243 444 081 957 6644